รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้ศักดิ์มันซ้อมฉัน ช่วยด้วยพี่ มันซ้อมฉันไอ้ศักดิ์มันซ้อมฉันช่วยด้วย
ไปตบใจดีไปเลย ลงไป ลงไปไม่มีใครช่วยไหนใครช่วยฮะใคร ฮะ นี่ปากดีนะใช่ไหมฮะ
โยม อย่าทำร้ายผู้หญิงแบบนี้เลยหลวงตาขอร้องล่ะ
หลวงตา ช่วยฉันด้วยไอ้ศักดิ์มันตีฉัน
เรื่องของผัวเมียหลวงตาไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งฮะ
โยม ฟังหลวงตาหน่อย หลวงตาจะไม่ยุ่งแล้วนะถ้าโยมไม่ทำร้ายผู้หญิงแบบนี้
อะไรอะ แม่ดำ
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใคร ที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี
ยอดครับ ทำไมไม่มีใครช่วยผู้หญิงคนนี้เลยล่ะครับ
ก็ชาวบ้านเขาไม่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านไง
อย่างนี้ หลวงตายุ่งเรื่องคนอื่นเหรอครับ
ใช่
เฮ้ยยอด ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ เอ็งว่าหลวงตาอย่างนี้ระวังนรกกินหัวนะเว้ย
หลวงตาไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นหรอกครับแต่หลวงตาชอบช่วยเหลือคนอื่นมากกว่า
จ้าพ่อคนดี
โยมเจริญพร เจ็บตรงไหนบ้าง
เจ็บจนชินแล้วเจ้าค่ะหลวงตาเจ็บไปทั้งตัวเลยเจ้าค่ะ ไอ้ศักดิ์มันตีฉันอย่างนี้ประจำเจ้าค่ะ
อ้าว แล้วไม่มีใครช่วยเหลือโยมบ้างเลยเหรอ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ไม่มีชาวบ้านคนไหนช่วยฉันเลยเจ้าค่ะ
แกเนี่ยนะลาพักร้อน
ลูกชิ้นร้านนี้อร่อย
เป็นไรเปล่าไหวนนท์ฮะดูท่าทางเครียด เอางี้ไหมถ้าเครียดมากเดี๋ยวฉันจัดทริปคลายเครียดให้
เยี่ยมเลยยอด
ไปกินหมูกระทะกันก่อนเลยเอาไหมวันนี้
อิ่มก่อนใช่ไหมวะ
อิ่มท้องตึงเสร็จปั๊บไปร้องเพลงต่อกับคาราโอเกะ
คาราโอเกะ
เสร็จแล้วดึกๆเสร็จปั๊บนี่ไปนวดคลายเส้นกัน
โอ้นวดคลายเส้น
ดึงปื๊ดดึงปื๊ดเลย
แจ๋วมากเส้นกระตึงอยากไปนวดเหลือเกินให้มันหย่อนลงหน่อย
อาคมไอ้นนท์มันเครียดอยู่
แล้วนี่แกมีเรื่องเครียดอะไรถึงลาพักร้อนอ่ะเล่าให้พวกฉันฟังได้ปะ
ใจเย็นนะฮะ
ช่วยแฟนฉันด้วยนะคะใหญ่เขาเป็นอะไรนะคะคุณตำรวจ
ครับ
อย่าเข้ามานะเว้ย
พี่ครับ
อย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาไอ้นี่ตายนะเว้ย
เดี๋ยวใจเย็นก่อนครับพี่พี่ใจเย็นนะครับ พี่ดูพี่ครับ ผมไม่มีอาวุธแล้วนะครับพี่ ถ้าหากพี่อยากได้อะไรพี่บอกผม ถ้าผมหาได้ผมจะหามาให้เลยแต่ตอนนี้พี่วางมีดลงก่อนครับวางมีดลงก่อนนะ
เขาไม่เชื่อ พวกแกจะจับข้าเข้าคุก เขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ถ้าแกจับข้าเข้าคุกอ่ะ ถ้าแทงนี่จริงๆนะเว้ย อย่าเข้ามานะเว้ย
อย่าไม่มีใครจะจับเข้าคุกนะฮะ
ตายเหรอมึงเฮ้ย
พยายามพยายาม
เจ็บมากไหม จะเป็นอะไรนะ คุณตำรวจคะ ไหนคุณรับปากกับฉันว่าจะช่วยให้เขาปลอดภัยยังไงล่ะ เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
เฮ้ยนนท์คิดมากไม่ได้แกก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนะแกก็ช่วยเต็มที่แล้ว
ใช่
คิดมากนะ
ตัวประกันมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันต้องอยู่ในอัตราของความเสี่ยง ใครจะมาปลอดภัย 100% วะก็มันเป็นตัวประกันนี่หว่าไม่ใช่ตัวประจำ อย่าไปคิดมากนะ
เมื่อไหร่จะนวด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิว Protect Complete 12 ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
โอเคไหม
นี่ช่าง
ครับ
รับรองนะว่าผมติดกล้องวงจรปิดแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะช่วยป้องกันขโมยได้อะ
ได้แน่นอนครับแค่โจรมันเห็นกล้องนะครับมันก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาในบ้านแล้วครับ
<laughs> ดีเหมือนกันไหม
เจริญพรโยมเพิ่ม
หลวงตา
ติดกล้องวงจรปิดเหรอ
ใช่ครับหลวงตา สมัยนี้นะครับโจรนี่มันเยอะจริงๆครับผมก็เลยหาวิธีป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ
ดีละดีละนี่หลวงตาอยากจะขอให้โยมช่วยสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาบ้านใกล้ๆหน่อยได้ไหม เวลาที่สามีเขาทำรุนแรงกับภรรยาเขาน่ะ
โอ้ยหลวงตา เรื่องผัวเมียผมไม่อยากยุ่งหรอกครับ ยิ่งไอ้ศักดิ์นะครับมันเป็นพวกนักเลงครับ ผมไม่อยากมีปัญหาที่หลังแล้วครับ
อ้าวแล้วโยมจะยอมทนเห็นเขาทำร้ายภรรยาต่อหน้าต่อตาได้เหรอฮะ อย่างน้อยแค่โทรแจ้งตำรวจให้ช่วยมาระงับเหตุก็ยังดี
เน่หลวงตา ถ้าเผื่อมันรู้ว่าผมเป็นคนโทรไปแจ้งตำรวจน่ะ มันไม่มาเล่นงานผมทีหลังเหรอครับแล้วใครจะช่วยผมล่ะครับ ผมว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าครับ ขอตัวแล้วครับหลวงตา
หรือว่า เราไม่ควรไปยุ่งเรื่องคนอื่นเขาจริงๆครับหลวงตา
อยากจะเอาผ้าที่ไปขายเองคงได้หลายตังค์อ่ะ
เอ้าสวัสดีครับหมวด
สวัสดีครับ <laughs> จามาออกตัวแล้วครับ
ครับหมวด
พอดีมีสายแจ้งมาว่ามีโจรจากนอกพื้นที่เข้ามาจี้ปล้นในพื้นที่ของผมครับ ก็เลยต้องออกตัวกันทีบ่อยนะครับ
ก็ดีครับ ระวังตัวกันด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
นนท์ ฉันว่านะแกเลิกคิดมากแล้วก็กลับไปทำงานตามปกติดีกว่า
ถ้าวันนั้นฉันตัดสินใจเร็วกว่านั้นสักนิด ตัวประกันคงไม่เป็นอะไร
อย่าคิดมากอะเรื่องมันผ่านไปแล้วเว้ย
เณร เราจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันผ่านไปโดยที่เราไม่เข้าไปยุ่งไม่ได้หรอกเณร เพราะว่าเราอยู่ในสังคมเดียวกัน มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันเข้าใจไหม
แต่ตัวเราจะเดือดร้อนเองนะครับหลวงตา
ถ้าเรากลัวว่าเราจะเดือดร้อน แล้วก็ปล่อยให้คนไม่ดีมาทำอะไรก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งคนไม่ดีเหล่านั้นมาทำอะไรกับเรา แล้วใครจะช่วยเราละเณร
ก็จริงนะครับหลวงตา
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับหลวงตาหลวงตาครับแย่แล้วครับหลวงตาเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีเรื่องอะไรยอด
เด็กหายครับนี่แม่เด็กมาด้วย
ลูกของดิฉันเจ้าค่ะ ไม่รู้หายไปไหนถามใครก็ไม่มีใครเห็นเลย หลวงตาพอจะเห็นเด็กผู้ชายในรูปนี้บ้างไหมเจ้าคะ
หลวงตาเขาไม่เคยเห็นนะ แล้ว ครั้งสุดท้ายมีใครเห็นเด็กอยู่แถวไหนบ้าง
โอ้ยหลวงตาผมไม่มีเวลาจะมาค้นภาพเด็กหายจากกล้องวงจรปิดหรอกครับผมจะรีบไปทำธุระของผม
โยมแต่ว่ามันชีวิตเด็กทั้งคนนะ
โอ้ย คนเป็นพ่อเป็นแม่ทำไมไม่ดูลูกเต้าให้ดีฮะเพราะเด็กหายแล้วก็มาทำเป็นเดือดร้อนชาวบ้านแบบนี้ ผมไม่สนใจแล้วครับผมรีบผมไม่มีเวลาแล้ว
โอ้โหไอ้เง่าสับปะรดเอ้ย ใจร้ายใจดำจริงๆลูกมันไม่หายมั่งกันแล้วไป
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้น เราออกตามหาเด็กกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ
เออ
มีตังค์เหรอ
แกเลี้ยงไง
ฉันเลี้ยง
เออมีเงินเดือนต้องเลี้ยงดิ เลี้ยงฉันบ้าง ตังค์ที่ไหนอะ
แย่แล้ว
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยนนท์
แม่
เป็นยังไงบ้างลูก ขอบคุณคุณตำรวจมากนะคะที่ช่วยชีวิตลูกฉันไว้
ไม่เป็นไรหรอกครับยังไงก็ดูแลลูกชายดีนะครับอย่าให้คลาดสายตาแบบนี้อีก
ค่ะ
เจริญพร เห็นหรือยังฮะ ว่าการที่เราต่างคนต่างอยู่ไม่ใส่ใจไม่สนใจเพื่อนบ้าน มันไม่เป็นผลดีเลย เวลามีภัยก็ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นหลวงตาอยากให้พวกเราทุกคนหันมาสนใจกันใส่ใจกันช่วยเหลือดูแลกัน มันจะได้เป็นเปรียบเสมือนเกราะป้องกันภัยให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน เข้าใจไหม
สาธุ
เจริญพร
หยุดกินแล้วฟังฉันแป๊บหนึ่ง เราจะต้องมาเลี้ยงฉลองความสำเร็จให้กับเจ้านนท์เขาที่สามารถช่วยเด็กอย่างปลอดภัยกลับสู่พ่อแม่ นี่
มาชน บอกตรงนี้เลยนะไม่เช้าไม่กลับบ้าน
โอ้โหเพราะจะฟาดให้ท้องแตกไปเลย นี่ไอ้เสือ
ครับ
ในฐานะที่แกเป็นศิษย์รักของหลวงตาใช่ไหมพรุ่งนี้เช้าไม่ต้องทำอะไรบิณฑบาตคู่กับหลวงตาส่วนฉันสองคนจะนอนมีปัญหาเปล่า
ไม่มีครับ
ดีมากก็ลองมีปัญหาดิจบไม่ลงนะเว้ย
ครับ
พร้อมไหมอาคมพร้อม1 2 3ลุยมาเนี่ย
นี่นนท์ แล้วนี่แกดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากนะที่เป็นกำลังใจให้
เฮ้ยไม่ต้องขอบใจหรอกสุภาษิตโบราณเขาก็บอกอยู่ เพื่อนกินหายากเพื่อนตายหาง่าย
อย่าขอบใจมื้อนี้เองเลี้ยงพวกข้าก็พอ
มันใช่ไหมพี่ยอด
สุภาษิตไม่เคยเรียนยังไงวะใช่ก็ใช่สิโอเคป่ะ มันจะต้องการอะไรให้กูหน้าแตกตรงนี้ให้กูอายเขา
โอเคครับครับครับ
นี่เขากินแล้วเขากดชักโครกเนี่ย ควักควัก มีมารยาทหน่อย เขากินทีละเส้น เฮ้ยขโมยขโมยช่วยด้วยขโมยขโมย
หลวงตามหาชนหลวงตามหาชน
สนับสนุนโดยกะทิอบควันเทียนตราชาวเกาะ โตโยต้าวีออส
ขโมยช่วยด้วยขโมยขโมยช่วยด้วยเฮ้ยอย่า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 ขโมยขโมยช่วยด้วย
อะไร ไม่ต้องไปช่วยมันหรอก ที่เราไปขอดูกล้องวงจรปิดตอนเด็กหายมันยังไม่ช่วยเราเลย
พี่แต่หลวงตาท่านบอกว่ามีอะไรเราต้องช่วยกันนะ
ใช่ถ้าเราไม่ช่วยกันน่ะแต่เพิ่มอ่ะอาจเป็นอันตรายก็ได้นะไปพวกเราไปช่วยกันเถอะไปสิไปสิไปเร็วเร็ว
อย่าอย่าอย่าขโมยขโมยช่วยด้วยขโมยช่วยด้วยขโมยขโมยช่วยด้วยเฮ้ยอย่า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 ขโมยขโมยช่วยด้วย
สนับสนุนโดยกะทิอบควันเทียนตราชาวเกาะ โตโยต้าวีออส
อะไร ไม่ต้องไปช่วยมันหรอก ที่เราไปขอดูกล้องวงจรปิดตอนเด็กหายมันยังไม่ช่วยเราเลย
พี่แต่หลวงตาท่านบอกว่ามีอะไรเราต้องช่วยกันนะ
ใช่ถ้าเราไม่ช่วยกันน่ะแต่เพิ่มอ่ะอาจเป็นอันตรายก็ได้นะไปพวกเราไปช่วยกันเถอะไปสิไปสิไปเร็วเร็ว
อย่าอย่าอย่าขโมยขโมยช่วยด้วย วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วช่วยด้วย เขาขโมยเข้าบ้านขโมยเข้าบ้าน มันไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดูหน่อยไปดูหน่อย
โถทำไมถามอย่างนั้นล่ะครับโถก็โทรทุกวันเช้ากับวันเย็นเนี่ยจะไม่ให้รักได้ยังไงล่ะครับ ทุกลมหายใจจ้ะ อ๋อเหรออ๋อก็ทำงานไม่ค่อยว่างอ่ะจ้ะช่วงนี้ครับ งานอะไรโอ้ไม่อยากพูดเลยอ่ะอ๋อพี่อยู่ตลาดครับ ใช่เล่นหุ้นอยู่ที่ตลาด อ๋อตลาดไทยจ้ะ เคยเล่นอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์แล้วทีนี้มัน เฮ้ย รับผิดชอบเลยเฮ้ย ชนซะโทรศัพท์หล่นถ้ามันเสียขึ้นมาทำไงวะ อย่านิ่งอย่านิ่งรับผิดชอบโทรศัพท์
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยพวกเรามาอยู่นี่เว้ย
ถอยไป
นี่ครับนี่ เมื่อกี้ฉันโทรศัพท์อยู่แล้วมีคนมาล็อกคอ ฉันเป็นตัวประกันเหรอ
ใช่ ถอยไป ไม่ถอยไปไง
ทุกคน อย่าดื้อนะฟังพี่เขาสิ เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำไปก่อน
ถอยไป ไม่ถอยไปไง
เป็นยังไงเนนฮะยังกลัวว่าตัวเองจะเดือดร้อนเพราะการทำความดีอยู่อีกไหม
ไม่กลัวแล้วครับหลวงตา
ดีมากดีมากเพราะการที่เราเกรงกลัวต่อความชั่วจนไม่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผลสุดท้าย เราจะได้รับผลร้ายจากความชั่วนั้นเข้าตัวเองสักวันหนึ่งนั่นแหละ
ฮัลโหลครับพี่เสือ ฮะ อะไรนะครับ
มีอะไรเนน
ใจเย็นๆนะจ๊ะพี่โจนอย่าทำอะไรพี่ยอดนะ
ถอยไป
ใจเย็นนะจ๊ะ
ถอยไปไง
ไอ้นนท์เหรอนนท์มาแล้วเหรอไอ้นนท์เพื่อนผมครับนนท์ช่วยฉันด้วยฉันโดนจับเป็นตัวประกันที่ยังไม่อยากตาย
ผมเป็นตำรวจนะครับผมเป็นตำรวจคุณใจเย็นก่อนนะครับอย่าทำร้ายตัวประกันคุณอยากได้อะไรคุณบอกผมมาผมจะหามาให้
ยิงทำไม
ถอยไปถอยไปไง
ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นนะครับ
ใจเย็นๆนะ
ผมจะวางปืนลง
ดีมาก
ส่วนคุณก็วางมีดลง
ดีเลย
ตกลงไหมครับ
นะ คุยกับเขาดีๆนะนนท์
ผมจะวางปืนลงก่อน
คุยกับเขาดีๆอย่าไปดุกันนะ วางไปนี่ให้เขาเห็นวางไป ก็ไปจะพูด
ผมไม่มีอาวุธเลยนะครับ
เตะมือให้ฉัน เร็วไม่งั้นแทงด้วย
ไอ้นนท์เตะสิ
เดี๋ยวใจเย็นครับ
เตะมาสิ
มอบตัวเถอะครับพี่โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
เขา
นะครับ
ผลนะนนท์เตะเถอะ
เร็ว
ใจเย็นก่อนนะพี่
มีดอยู่ตรงเอวแล้ว
เดี๋ยว โยม
หลวงตา
โจรใจเย็นๆอย่าทำอะไรตัวประกันนะโยมนะ
หลวงตา
เฮ้ยเงียบ
หลวงตาของยอดเองครับ
เร็วไงไปเตะปืนมา
เฮ้ยแทงจริงนะเว้ย
โอ้หลวงตา
โอเคโอเค
หลวงตาเตะแทนไอ้นนท์เลยครับ ไอ้เหี้ยหลวงตาเตะเป็นนะ โอ้ยมึงเห่ามารับวิญญาณกูหรือไงเนี่ยเฮ้ยไอ้หมาบ้าเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้พี่ยอดโอ้โหจับแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยมชาวบ้านโยมชาวบ้านหยุดก่อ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 นอย่าไปทำร้ายเขา ปล่อยให้เป็นหน้าที่กฎหมายบ้านเมืองนะหลวงตาขอละ
หลวงตาเขาขอทุกคนห้ามทำอะไร ยกเว้นไอ้ยอดขอตั้งชุดเถอะมึง
เฮ้ยพี่ยอด
พี่ยอด น้องครับช่วยเช็คโทรศัพท์ให้หน่อยได้ไหมครับสงสัยมันจะเสียครับ
ได้ค่ะ ก็ไม่เห็นเสียนี่คะ
มันเสียใจที่ไม่มีเบอร์น้องนะครับ
ยอด เมื่อวานเกือบตายทีแล้วไม่เข็ดหรือไงไป
อายุวันโนสุขังพระลัง
สวัสดีครับหลวงตา
นนท์ เห็นเสือบอกว่านนท์ไม่สบายใจ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องงานเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกครับหลวงตา แค่ผมได้ช่วยให้พี่ยอดปลอดภัยผมก็รู้สึกดีขึ้นแล้วครับ
เหรอ หลบจะคุยกับตำรวจแม่แต่ก็กว่าจะไปช่วยได้นะตัดสินใจกันนานเหลือเกินคนกลัวขี้จะแตกอยู่แล้วโอ้
นมัสการครับ หลวงตา
เจริญพร
โจ๊กสมศักดิ์
ฉันต้องขอขอบใจทุกคนนะ ที่มาช่วยฉันจากโจรที่มันเข้ามาปล้นบ้านฉันนะ และผมต้องขอกราบขอโทษหลวงตาด้วยนะครับที่ผมไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของหลวงตา ที่ให้มีน้ำใจช่วยเหลือดูแลเพื่อนบ้านนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกโยม ที่นี้โยมก็คงเห็นผลดีของการมีน้ำใจให้กันและกันแล้วสินะ ว่ามันสามารถเป็นเกราะป้องกันภัยและอันตรายให้กับพวกเราทุกคนได้ ขอเพียงให้พวกเราทุกคนมีน้ำใจให้กันและกันแบบนี้ตลอดไป ก็จะไม่มีใครกล้าเข้ามาทำร้ายคนในชุมชนของเราได้
สาธุ
ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยไอ้ศักดิ์มันจะซ้อมฉันจ้าช่วยด้วย
แม่แมว หลวงตาไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวพวกผมจัดการเองครับแม่แมวคอยก่อนเดี๋ยวจะไปช่วยไป เร็ว เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยลืมปืนไม่ได้บอก หลวงตาครับมันคนหรือยักษ์ครับหลวงตา แม่มาพูดถึงผัวยายอุ๊นี่ก็รับเลือกกำเหลือเกินนะครับหลวงตาครับแค่เมียอ้วนนิดหน่อยแค่นั้นเองถึงก็จะทิ้งเมียซะงั้นนะครับ
นี่แกไม่ดูสภาพตัวเองบ้างเลยเหรอฮะ ถ้าฉันรู้ว่าแกจะอ้วนขนาดเนี้ยฉันไม่เอาแกทำเมียตั้งแต่แรกแล้ว
ยายอุ๊จะฆ่าตัวตาย
น่าเป็นอย่างนั้นอะ
ยายอุ๊หยุดเลยนะอย่าคิดสั้นเด็ดขาดเลยนะฉันขอร้องนะ